วันนี้ลุงฝรั่ง
วันนี้ลุงฝรั่งกิน
จะมากินมะม่วงน้อยยัดโบก
กินมะม่วงยักษ์โบด สวัสดีครับ คุณแมงโก้
นี่นะคะ มะม่วงค่ะ มะม่วงน้อยค่ะ สุกแล้วนะคะป้าพิชี่ก็เลือกมาค่ะโหงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะแบ่งไปให้แม่ทำมะม่วงแผ่นปีนี้คงไม่ได้ขายนะเห็นแฟนทางบ้านบอกว่าอยากกินนะคะมันมีไม่ค่อยเยอะค่ะมันเจอน้ำท่วมไปเยอะค่ะต้นมงต้นไม้ก็เลยเออเลิกกันปกติมันจะเยอะค่ะบางคนจะเอามาให้ปีที่แล้วน่ะเกือบสิบศอกอะค่ะอันนี้แบบโอ้โหถุงพลาสติกเล็กๆนะคะก็นี่ค่ะจะพาลุงคริสยัดโบกค่ะอันนี้ก็จะเลือกไว้อันไหนเละๆก็จะไปให้แม่ ก็ทำมะม่วงโอ้โหอันนี้ไม่ได้เละนะคะอันนี้เน่าค่ะไม่เอานะคะ ก็จะเลือกเอานะคะอันไหนเละเกินก็จะเอาไปให้แม่เขา ทำมะม่วงแผ่นค่ะได้สักสิบกว่าแผ่นก็ยังดีค่ะป้าพี่ที่ชอบกินค่ะกับกาแฟ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะป้าเพชชี่ก็จะพา ลุงฝรั่งนะคะหรือว่าลุงคริสนะคะมายัดโบกนะคะ
ลุงฝรั่ง
ลุงฝรั่ง
What is that?
ลุงฝรั่งก็ uncle ฝรั่ง
This is มะม่วงไม่ใช่ลุงฝรั่ง
ลุงคริสบอกกันนี่คือลุงฝรั่งเหรออันนี้นะมะม่วงแต่อันนี้ลุงฝรั่งโอเคเคียลุงฝรั่งอันนี้มะม่วงน้อย
ลุง same uncle, yeah?
เอ
Or, or what?
อลุงก็คือ uncle ไงอันนี้
Ah,
ลุงคริสตกใจ
okay.
เห็นป้าเพชซี่บอกว่าลุงลุง ลุง ลุงฝรั่งแต่ว่ายกจานมะม่วงขึ้นลุงขึ้นลุงคิดว่าอะไรอันนี้เหรอลุงฝรั่ง อันนี้ไม่ใช่อันนี้มะม่วงน้อย
<laughs> Really?
เซสิมะม่วงน้อย
มะม่วงน้อย
น้อยนอหนู
น้อยเออ
เออมะม่วงน้อยก็วันนี้นะคะจะพาลุงฝรั่งนะคะมายัดโบกมะม่วงนะคะ
ลุงฝรั่งกิน
ยัดโบกเนอะกินมะม่วงน้อยยัดโบก
มะม่วงน้อย ไว้ยักบด
เดี๋ยว you จะ see ไงเดี๋ยว you you will see later ยัดโบกยัง
Oh, okay.
ไงอ่ะ
Okay, you show me. Looking forward.
you have to call วันนี้ลุงฝรั่ง
วันนี้ลุงฝรั่งกิน
จะมากินมะม่วงน้อยยัดโบก
กินมะม่วงยักษ์โบด
โอเค ก็โอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าชนแก้ว
Whatever, start.
ก่อนกาแฟค่ะ
Uh, cheers. Uh-huh.
กาแฟค่ะช่วงเย็นๆบ่ายๆแบบนี้นะคะเป็นช่วงเบรกของเรานะคะ
Mm-hmm.
โอ้ย โอเคนะคะก็จะยัดโบกอย่างนี้เดี๋ยวให้ลุงคริสทำเองอ่าเดี๋ยวลูกใหญ่นี่ให้ลุงคริสนะคะลุงคริสจะได้ทำง่ายๆเดี๋ยวป้าเพชซี่จะทำเป็นตัวอย่างให้ลุงคริสนะคะอ่ายัดโบกเนี่ยเอาเอาให้สุกๆหน่อยนะคะอันนี้จะแบบว่าสุกๆดิบๆจะเปรี้ยวนะคะ อ่า นี่ นี่ you ต้องทำอย่างนี้นะ
Uh-huh.
cut head ปาดหัวเขา นี่ค่ะ ปาด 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 อย่างนี้นะ นี่ป้าเพชชี่จะทำให้ดูก่อนค่ะ เวลาลุงคิดทำเดี๋ยวจะมาให้ดูใกล้ๆนะคะ ปาดนะคะ แล้วก็เอาช้อนนะคะ จิ้มค่ะ คือเราจะคว้านเอาเม็ดเขาออกมา take seed them out
That's a nice technique, eh?
เออคิดบอกว่าเทคนิคดี
Okay. I never see. And now the seed jump out.
ก็นี่แหละ <laughs> ช้ำทุกปากอยู่
You see everything on your trousers.
เหรอไม่ไม่ก็คือต้องระวังว่าทำไมเราต้องมีจานไง
Okay, give me that. Okay,
อ่า
cut the head.
เออเอาหัวออก ว่าจะไปให้ดูใกล้ๆค่ะลุงคิดอ่ะแก้วกาแฟบังหรือเปล่าโอเคเอาปาดหัวออก แล้วก็นี่ นี่ก็เนี่ยค่อยๆบีบ เนี่ย บีบเอาเม็ดมันออก นี่ ทีนี้ก็เอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวยัดโบก บีจะคอยัดโบก
Uh-huh.
นี่ เอาข้าวเหนียวเนี่ย
Okay. I never see.
เออลุงคิดบอกไม่เคย ไม่เคยเห็นสิ ก็เพิ่งจะพาทำไง มันปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะ มะม่วงน้อยมันได้เกิดทุก
And then?
มันจะไม่เหมือนมะม่วงไอ้ไอ้ลูกใหญ่ๆเหลืองๆนี่ก็ยัดโบกไง อายุก็ควาน รอบๆ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ จริงๆอ่ะ บางคนนะคะเขาจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาขยำกับเม็ดอันนี้ค่ะ เม็ดเม็ดมันเนี่ย ขยำขยำ หรือว่าเอาช้อนนะคะ คือเนื้อมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ขยำขยำนะคะ แล้วก็ยัดโบกลงไป คือเหมือนกับว่า อืม yes good ก็ เนี่ย ก็เอาเนื้อมันนี่ค่ะ อุ้ยน้ำลายไหลว่ะ จริงๆนะอ่าเขาจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยคลุก คลุกเนี่ยคลุก with sauce ตรงเนี้ย แล้วค่อย take inside ก็จะเละหน่อย จริงๆเขาก็จะต้องแบบคลุกเอาถ้วยอะค่ะคลุกคลุกกับข้าวเหนียวกับให้เนื้อมะม่วงตรงนี้ แล้วก็ค่อยยัดโบกตรงนี้ นี่ยัดโบก
Yakbot. This is the technique Yakbot.
เออ ยักโบดโบดบอไม้ไม้สระโอ โบด โบก โบก บอโอกอโบก
Okay.
เนี่ยโบก วีจะคอโบก มันเป็นรูอ่ะ เป็น big hole อ่ะ same hell hole อ่ะ วีจะคอโบก
<laughs> Just like that. You watch too many movies.
เละ คลิปนี้นะคะ คือ
<laughs> You watch too many movies.
เละ ตุ้มเป๊ะคืออธิบายได้แบบ ว่า
How much I put inside? I make them or what?
เต็ม เออ ก็เนี่ยคลุก หรือไม่คลุกก็ได้ แต่ว่าเพราะว่าข้างใน นี่ แล้วก็ให้มันแบบนี้ นี่
And then?
ก็วาง Yeah.
And now?
แล้วก็
And we put it back and then we <laughs> we finish or what?
No. แล้วก็โอเคค่ะ
Can I eat direct?
Yeah, you can eat direct. อันนี้คือ
Thanks.
อันนี้คือแบบ <laughs> อันนี้คือโจ๊กให้ลุงคิดทำโจ๊กโจ๊กนะคะอืมอุ้ยลูกนี้หวานว่ะ หวานว่ะลุงคิด
Yeah. Okay. And now eat all with the with the skin or?
Yes, no, no. ปกติเขาไม่กิน skin ไข่ว่าเติ้งตั้งเติ้งตั้งเนี่ยหืม ใครทำ
You make a big mess.
อือฮะ
Okay.
อ่ะอ่ะยัดหรือยังล่ะ ไม่อันนี้อันนี้
Show me, show me. Yeah,
eat only
yeah, yeah, no, no.
ยัดให้ลุงคิดลุงคิด ใช่ไหมอร่อยเนาะ
Mm-hmm.
มะม่วงน้อยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขามากเลยต้องบี้บี้บี้
Sweet. Sweet.
อืมมันจะหวาน
Okay.
มันจะหวานอมเปรี้ยว
Mm. And now?
จะหวานอมเปรี้ยว
Now give back.
เดี๋ยวสิ มันยังไม่เต็มอืมอืมนี่ก็จะอย่างนี้มันจะดูน่ากินแล้วก็บีบมันขึ้นมาแล้วก็กินไง
Ah.
นี่
Uh-huh.
ไม่ you ต้อง you ต้องไหว้ก่อนอ่ะไหว้
I have to buy the mango.
Yes. <laughs> คิดว่า
Sawadee krap. Kun mango.
สวัสดีคุณมะม่วง
Yeah, I will eat you now.
เออ เดี๋ยวฉันจะกินเธอแล้วนะ โอเคไหมเขา บอก
I will eat you, okay, Mai?
เดี๋ยวบอกโอเค
<laughs> Okay.
โอเคนะคะ
Okay. I want to do that myself. In.
เออ
Out.
เออ นั่นแหละบีบอย่างนั้น กินเลย อ่ะ กาแฟอยู่ เป็นไง รสชาติ
Oh, Rosat sticky rice with mango.
เมื่อกี้บอกรสชาติก็เหมือนกินข้าวเหนียวกับมะม่วงนั่น แหละ
Oh, what do you think? Smell different.
อืม
<laughs> Oh, it's good.
อื ม นี่แหละยัดโบก
Mm.
แล้วก็ฝานลูกด้วย
Yakbot.
อืม ยัดโบก บอใบไม้สระโอ บอโอกระโบกอ่ะ
Mm-hmm.
ดิจคอโฮเนี่ย เป็นโบก มันเป็นโบก เป็นโบกอ่ะ ยัด ยัดก็คือ put inside อ่ะ put คือยัด อือฮึ
Mm-hmm. Yes, I like this technique.
เออที่บอกชอบ อุ้ยแต่มะม่วงน้อยอร่อยว่ะ ที่แม่ป้าป้าซี่ทำมะม่วงแผ่นนะคะ ก็มะม่วงน้อยนี่ค่ะ หากินยากนะคะ ปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็นหน้าๆมันค่ะ มันจะไม่เหมือนมะม่วงที่ก็ก็ทำแบบเป็นตอ่าตลาดอะ
Oh, press hard.
อืม อืม อืมอุ้ยอร่อย มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน มันจะไม่หวานโดดแล้วก็จะไม่เปรี้ยวอะแต่โหถ้าถ้าถ้าดิบนี่เปรี้ยวมาก เอาใส่ยำ
What a nice idea.
อืม มะม่วงพันธุ์อื่นก็มาทำแบบนี้ไม่ค่อยได้ค่ะ บีบแล้วมันไม่ค่อยขึ้น มันจะไม่เหมือนมะม่วงน้อย ม่วงอย่างอื่น เม็ดมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ มะม่วงน้อยเนี่ยเม็ดมันจะแบบตรง มะม่วงอื่นมันจะโค้งๆอ่ะ เวลาบีบอ่ะมันจะเอาขึ้นยาก มันจะไม่ มันจะไม่เอาออกง่ายแบบทำเป็นโบกอย่างนี้ง่ายๆ มันจะมีโบกเนี่ย อืม อืม อยู่จะยัดอีกไหม
Huh?
อยู่จะยัดอีกไหม
Sure.
เหรอ ไม่อยู่กินนี่ก็ได้
I don't know. I want to make myself.
ฟอร์ม อ๋อพี่อยากกินใช่ค่ะ อืม อุ๊ยอร่อย อืม ป้าเพชรซี่ไม่ยัดละ พอดีเพิ่งกินข้าวอิ่ม กินข้าวเที่ยงอิ่มไป อันที่ชอบค่ะ
I like the technique.
อืมที่บอกชอบเทคนิค การทำ มันเพลิน
Okay, one, two, three, come on.
ดี อ่าบีบเลย
Oh.
อือฮึกิน ได้
This is the best.
ใช่
Mm.
กินเนื้อมันอะ บีบออกมาเนี่ย มันจะออกง่ายค่ะ มันจะบีบออกมาง่ายมาก
Mm-hmm. Okay. Why you never show me this technique before?
ไม่เพราะว่าไม่มีมะม่วงน้อย
Huh?
ไง
Ten years in Thailand, never see that.
ใช่ เพราะว่ามะม่วงน้อยมันหายากนะคะ ทางเชียงใหม่ป้าเพชรซี่ก็ไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นลูกสีเหลืองๆใหญ่ๆอ่ะ แต่ทางอีสานเนี่ยมะม่วงน้อย เนี่ยโซนเชียงใหม่ก็ don't have too much
Oh, they don't have the mamongs there.
อ่ามีแต่ว่ามันหายากและมันไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่มันจะเจอแต่มะม่วงที่แบบอ่าเป็นการตลาดเขาอะค่ะไอ้ลูกสีเหลืองๆ we just see only color yellow big อะ
Yeah.
cannot I try ละ
No, can't.
มันมันมันและทำมันก็จะไม่อร่อยเหมือนมะม่วงน้อย ต้องมะม่วงอันนี้เท่านั้นค่ะ มะม่วงน้อยเขาจะเรียกมะม่วงน้อย อันเนี้ยค่ะ ส่วนภาษาไทยก็คงจะเรียกมะม่วงน้อยมั้งเนี่ยมันหายากแถวอีสานจะเยอะค่ะ แล้วมันขึ้นเอง เมื่อก่อนต้นของแม่ใหญ่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ อยู่ตรงข้างๆบ้านเราอะเขามาฟันออก เขาทำทางไงเขาทำทางให้รถกระบะเขาเที่ยวไปอ่าอะไรนาเขาได้เขาก็เลยฟันออกค่ะ ฟันฟันออก เมื่อก่อนเห็นไหมฮะตอนมาแรกๆตอนอ่ะสร้างกำลังวางเสาเข็มมาป้าพี่ซี่กับลุงคิดไปนั่งกินส้มตำอยู่อะ
Mm.
เกือบสองปีแล้ว
So good.
แต่แกเพิ่งฟันไปเมื่อปีที่แล้ว อร่อยเนาะ
Mm.
ใช่ไหมมันจะไม่ not same mango ที่ you eat มันจะไม่เหมือนนะคะ
No, different.
มะม่วงที่ลุงคิดชอบกินมะม่วง มะม่วงอ่า yellow ที่ you buy จะ different diff มะม่วง ไม่ไม่เหมือนมันจะนั่นได้เลย การันตีได้เลยค่ะ เนี่ยดีที่แม่ ไม่อยากเอามะม่วงอื่นผสมที่แม่ทำที่พี่แดงเอามาให้บ้านพี่แดงอ่ะพี่แดงนะเนี่ยเฮาพี่แดงนะเอามาให้ พี่แดงเอามาให้ใส่กระอ่าใส่ถุงมาเหมือนกระสอบเลยค่ะ ใส่มาให้อันนี้ไม่ต้องนั่นก็ได้บีบอย่างนี้ก็ได้นี่ นี่บีบ มันอร่อย มันจะอร่อยมาก คุณคิดชอบ
Mm-hmm.
มันชื่นใจเนาะ อืม
ชื่นใจ
ใช่มันชื่นใจมัน รสชาติมันมันอธิบายไม่ถูกอะค่ะมันจะไม่เหมือนมะม่วงทั่วๆไป
Mm. Mm, one more.
อืม กินเขาอีกโอ้โห กินไม่หยุดเลยค่ะ อร่อย อร่อยใช่ไหมล่ะ ฮะ ของอีสานน่ะของแถวอีสานนะของกินเยอะ เพียงแต่จะกล้ากินนะเปล่าแค่นั้น กระป๋องกระป๋อม จิหลีจินูน
Mm. One word.
อือฮึ
Really?
หวานเวอร์
Mm.
มันหวานแบบไม่จืดมันหวานแบบมันอม
Really good.
อมเปรี้ยว นิดๆแต่ถ้าดิบนี่ก็เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวอร่อยอ่ะ อุ้ยนี่ไม่ไหวเอาไว้กินที่หลังมีข้าวเหนียวด้วย แต่อร่อยแต่กินแต่มะม่วงมันเนี่ยอร่อยมาก I eat only themselves จะมาดูลุงคิดยัดโบกไหมฮะเดี๋ยวนะคะป้าไปซี่ให้ดูใกล้ๆ
Mm-hmm.
อ่ะรอแป๊บ ยัดเลยจ้ะ ดูลุงคิดยัดโบกนะคะนี่ค่ะมันจะเป็นโบกแบบนี้ค่ะ ลุงเขาเอาข้าวเหนียวไป ไปคลุกค่ะ จริงๆก็ขูดเนื้อมันคลุกก็ได้หรือไม่ก็ ถ้าไม่อยากจะนั่นเขาก็จะยัดเลยแล้วก็มาดูดไอ้ไอ้เม็ดมันเนี่ย ทีหลังอุ้ยอร่อยค่ะ ป้าพี่ต้องกินอีก อร่อยไหมลุงคิด
Perfect. I love it.
ลุงคิดชอบค่ะ
Really nice.
คิดบอกชอบมาก ยัดใหญ่เลยค่ะ คิดบอกชอบเดี๋ยวค่อยไป ล้างมือ
A little bit more.
ปาดเอาข้าวเหนียวอีกโอเค อ่ะ บีบออกมาสิบีบ
Okay, now cook a little bit.
บีบ เออ คุก คุก
Yeah, cook.
ก็คือขยำ ขยำหน่อย อ่ะ บีบไส้ โซไส้
And now,
inside
boop.
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อ่ะ ดำเลย
<laughs>
<laughs> เออ ชอบใช่ไหมล่ะ
Amazing. I love it.
เมื่อกี้บอก Amazing นะคะ ชอบนะคะ คงชอบอ่ะ กินหลายอันเลยค่ะ เพราะถ้าเขาไม่ชอบเขาจะไม่กินอย่างนี้นะคะ และแกไม่เคยกินค่ะ ครั้งแรกจริง ครั้งแรกก็ถูกใจลุงเลย happy เลยใช่ไหมคิด you like that เนี่ย
Thank you for showing me this uh, special technique.
อืม
I think
ลุงคิดบอกว่าขอบคุณที่โชว์ โชว์แบบว่าให้ให้เทคนิคในการทำ แล้วก็ขอบคุณที่
I think not many ฝรั่ง know that in
ใช่
Thailand.
ใช่มันนี่ฝรั่งไม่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 ค่อยได้กิน ไม่
They eat sticky rice and mango in the restaurant, but this technique,
น้อย ใช่
this one is special.
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเนาะเขาก็จะหั่นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำกะทิไง แต่ยัดโบกเนี่ย
Can recommend.
ใช่ แนะนำเลยลุงคิดบอกแนะนำเลยนะคะ เพื่อนฝรั่งทั้งหลายค่ะ อ่ามะม่วงอ่ามะม่วงยัดโบกเขาจะเรียกนะคะ มะม่วงยัดโบก มะม่วงน้อยยัดโบก มะม่วงอื่นก็ไม่อร่อย มันจะมันจะเลี่ยนอ่ามันนี่ mango cannot make นะ some ก็จืด แล้วก็
Yeah.
sweet only but this นี่คือเป็นเป็น signature ของแดมเลย คือมะม่วงน้อยเนี่ยค่ะ ของเขาก็คือป้าเพรชชี่ก็ยัดโบกมาตั้งแต่เด็กค่ะ คนอีสานส่วนใหญ่รุ่นเก่าๆนะ รุ่นใหม่ๆอาจจะมีรู้บ้างแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีของกินมากนะคะก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงนี่ค่ะ เนี่ยจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าอร่อยมากก็คือมะม่วงน้อยยัดโบก เอาอย่างอื่นมายัดค่ะ มันมันไม่อร่อยเลยนะคะ ลองมาหมดแล้วนะ อร่อยที่สุดก็คือถ้ายัดโบกต้องมะม่วงน้อยเท่านั้นค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
Thank you for watching.
ย